นิทานก่อนนอน ตอน คนรวยกับคนจน อาเหมาเป็นพ่อค้าขายของในตลาด มักจะซื้อเครื่องประดับมาขายที่ตลาด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับหยกหรือว่าไม้ก็ตาม แต่อย่างไรก็ตาม ซึ่งหลายต่อหลายคนนั้น ก็คิดว่าเขาน่าจะรวยมาจากการขายเครื่องประดับนี่เอง แต่ไม่ว่าอาเหมาจะขายเครื่องประดับมากแค่ไหนเขาก็ยังได้เงินเท่าเดิม ซึ่งทุกๆวันนายเหมาก็จะตื่นขึ้นมาแล้วคิดว่าวันนี้จะขายอะไรและขายที่ไหน ส่วนวันพรุ่งนี้นั้นค่อยมาคิดเอาทีหลัง จนกระทั่งวันหนึ่งนายเหมาได้พบกับพ่อค้าเครื่องประดับเหมือนกัน ของที่ขายนั้นก็คล้ายคลึงกัน แต่พ่อค้าอีกคนนั้นดูหรูหราฟู่ฟ้ามีเงินใช้จ่ายมากมาย ทำให้อาเหมานั้นเกิดความสงสัยยิ่งนัก เมื่อได้โอกาสเหมาะจึงได้ไต่ถามว่า
ทั้งข้าและท่านนั้นขายเครื่องประดับเหมือนกัน แต่ทำไมท่านจึงได้กำไรมากมายจากการขายเครื่องประดับ
เมื่อพ่อค้าคนนั้นได้ยินคำถามของอาเหมาจึงได้กล่าวว่า
ข้าเองนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรที่ผิดแผกไปจากท่านสักเท่าไหร่ ในตอนเช้าข้าก็จะออกมาขายของตามที่วางแผนเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อขายเสร็จก็แผนว่าอาทิตย์นี้ข้าจะขายอะไรที่ไหนถึงจะมีกำไรดี และมีค้าเจ้าไหนที่ขายเครื่องประดับจำนวนมากในราคาถูก จะต้องไปรับที่ไหนของถึงจะได้ราคา จากนั้นก็เข้านอน พอรุ่งเช้าก็ทำตามแผนที่วางเอาไว้
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนจนวางแผนแค่วันนี้ แต่คนรวยวางแผนไปจนถึงวันพรุ่งนี้